ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
เปิดนาทีช็อกค่ะ ปอยเปตทรุดหนักแล้วรื้ออาคารเก่า 5 ชั้นถล่มพังยับ ซ้ำเน็ตช้าไฟดับส่อพินาศทั้งเมืองค่ะ เปิดนาทีสุดช็อกค่ะ ปอยเปตทรุดหนักแล้วรื้ออาคารเก่า 5 ชั้น ถล่มพังยับ อ้างรื้อถอนอาคารเก่าแต่ประมาทผนังด้านหลังของอาคารยาวประมาณ 30 เมตร ไม่มีผู้เสียชีวิตนะ ซ้ำหนักเน็ตช้าไฟดับส่อพินาศทั้งเมืองค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2568 ค่ะ ที่ประตูด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาหน้าด่านตม.อรัญญประเทศค่ะ จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว พันเอกชัยณรงค์กาศรีค่ะ ผบชก.อรัญญประเทศกองกำลังบูรพา ได้สั่งการให้ร้อยโทสาโรธโยธาค่ะ ผบ.ร้อยทหารพราน 1201 ร่วมกับพันตำรวจเอกณภัทรพงศ์สุภาพรค่ะผู้กำกับตม.จังหวัดสระแก้วค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรอรัญญประเทศได้ทำการเปิดประตูด่านพรมแดนตามมาตรการปรับร่นเวลาการเปิดปิดด่านพรมแดนตามมาตรการของไทยในการกดดันกัมพูชาพร้อมทั้งนำเจ้าหน้าที่ทหารพราน 1201 มาร่วมตรวจคัดกรองสกัดนักพนันชาวไทยไม่ให้เดินทางออกไปบ่อนคาสิโนฝั่งปอยเปตค่ะหลังจากเจ้าหน้าที่กัมพูชาได้เปิดประตูด่านพรมแดนปอยเปตฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชาค่ะซึ่งเปิดช้ากว่าฝ่ายไทย 1 ชั่วโมงได้มีเจ้าหน้าที่กระทรวงไปรษณีย์และคมนาคมกัมพูชาค่ะมาทำการตัดสายอินเทอร์เน็ตที่ส่งมาจากฝั่งไทยค่ะที่บริเวณข้างสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาโดยมีประชาชนชาวกัมพูชามายืนมุงดูเป็นจำนวนมากซึ่งหลังจากเจ้าหน้าที่กระทรวงไปรษณีย์และคมนาคมกัมพูชาดำเนินการตัดสายอินเทอร์เน็ตจากฝั่งไทยนะได้ทำการเปิดสัญญาณเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของประเทศกัมพูชาเข้ามาทันทีเพื่อให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตในฝั่งปอยเปตไม่หยุดชะงักค่ะแต่สัญญาณอินเทอร์เน็ตฝั่งกัมพูชาค่ะไม่แรงแล้วก็ขาดขาดหายค่ะทำให้ชาวกัมพูชาที่ใช้อินเทอร์เน็ตต่างบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าอินเทอร์เน็ตกัมพูชาไม่เสถียรนะคะแล้วก็สัญญาณก็ไม่ดีด้วยค่ะต้องรีบข้ามมาฝั่งไทยนะเพื่อใช้อินเทอร์เน็ตเนื่องจากต้องใช้สำหรับการติดต่อค้าขายอีกทั้งยังต้องหาซื้อซิมอินเทอร์เน็ตกัมพูชาไว้ใช้ช่วงที่อยู่ในประเทศกัมพูชาค่ะทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยค่ะนอกจากนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่กระทรวงไปรษณีย์และคมนาคมของกัมพูชายังแจ้งต่อชาวเขมรด้วยนะคะบอกว่าขณะนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ได้เตรียมความพร้อมในการต่อระบบไฟฟ้าไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะหากประเทศไทยตัดกระแสไฟฟ้าเมื่อใดจะสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าของกัมพูชาเข้าสู่ระบบได้ทันทีค่ะจะไม่มีไฟดับแน่นอนค่ะส่วนบริเวณอาคารผู้โดยสารขาเข้าด่านตม.อรัญญประเทศได้มีคนไทยค่ะที่ทำงานอยู่ฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชาแห่เดินทางกลับเข้าประเทศไทยเป็นจำนวนมากค่ะต้องต่อคิวนะคะรอตรวจหนังสือเดินทางขาเข้าประเทศกันยาวกว่า 50 เมตรเลยทีเดียวค่ะส่วนทางด้านอาคารผู้โดยสารขาออกด่านตม.อรัญญประเทศค่ะพบว่ามีชาวกัมพูชาที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยต่างขนเสื้อผ้าแล้วก็หอบลูกจูงหลานเดินทางกลับประเทศกันเพิ่มมากขึ้นเลยทีเดียวนะคะทั้งนี้เนี่ยจากการสอบถามชาวเขมรบางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าหลังจากที่นายชา ซกขานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาได้ประกาศเรียกร้องให้ชาวกัมพูชาที่ทำงานในประเทศไทยอพยพเดินทางกลับประเทศเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะพ่อแม่และก็ญาติพี่น้องในกัมพูชาจึงโทรศัพท์มาบอกให้รีบเดินทางกลับประเทศจึงทำให้มีชาวกัมพูชาที่มาขายแรงงานในประเทศไทยแห่เดินทางกลับประเทศเพิ่มมากขึ้นค่ะต่อมาค่ะเมื่อวานนี้เนี่ยได้เกิดเหตุระทึกขวัญค่ะที่ฝั่งปอยเปตนะคะโดยเมื่อวันที่ 14 มิถุนายนค่ะ Facebook Fire and Rescue Thailand ค่ะคนอาสาดับเพลิงกู้ภัยประเทศไทยนะได้โพสต์ข้อความและก็รูปภาพรายงานว่าเมื่อเวลา 16:30 น.ของเมื่อวานนี้ค่ะได้เกิดเหตุอาคารถล่มภายในซอยโอฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชาซึ่งยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะพร้อมกับโพสต์คลิปสั้นๆเผยให้เห็นสภาพซากปรักหักพังนะจากการถล่มของอาคารสูงประมาณ 5 ชั้นที่ล่วงทับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ได้รับความเสียหายค่ะขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ต่างออกมาติดตามสถานการณ์ค่ะทั้งนี้ค่ะเบื้องต้นไม่มีการระบุถึงสาเหตุของการถล่มดังกล่าวนะหากมีความคืบหน้าก็จะรายงานให้ทราบต่อไปนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ ล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่ 15 มิถุนายนค่ะเพจ Facebook ดังกล่าวเนี่ยได้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความค่ะระบุบอกว่าล่าสุดค่ะ Facebook กระทรวงสารสนเทศของประเทศกัมพูชาได้ชี้แจงว่าเทศบาลปอยเปตจังหวัดบันเตียเมียนเจยนะคะขอแจ้งให้สื่อมวลชนและประชาชนทั่วไปทราบว่าเมื่อเวลา 17:20 น.ของวันที่ 14 มิถุนายน 2568 มีผู้ใช้ Facebook นะได้เข้ามาไลฟ์สดโดยระบุบอกว่าเกิดเหตุอาคารถล่มบริเวณปากแม่น้ำปอยเปตค่ะจากการโพสต์ดังกล่าวเนี่ยนะเทศบาลนครปอยเปตขอแจ้งให้ทราบไม่มีกรณีอาคารถล่มดังที่ได้รายงานไว้ในโพสต์นี้นะคะของบริษัทพาผ้าค่ะแต่เนื่องจากทีมงานก่อสร้างประมาทและก็ไม่ตรวจสอบข้อมูลทางเทคนิคอย่างถูกต้องผนังด้านหลังของอาคารยาวประมาณ 30 เมตรจึงพังถล่มลงมาที่ปากแม่น้ำบ้านกระเบาสเปียน1นะคะตำบลโอสังกัดค่ะอำเภอเมืองปอยเปตจังหวัดบันเตียเมนเจยนะคะทันทีที่ได้รับข่าวค่ะเจ้าหน้าที่และก็ตำรวจได้เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุดังกล่าวและพบว่ามีรถจักรยานยนต์นะคะแล้วก็จักรยานของผู้อยู่อาศัยล้มทับกันเนี่ยทำให้รถจักรยาน 11 คันและก็จักรยาน 2 คันได้รับความเสียหายและไม่มีผู้เสียชีวิตนะซึ่งจากข้อมูลข้างต้นเนี่ยก็ได้มีการแจ้งให้สื่อมวลชนและก็ประชาชนทราบนั่นเองค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ